พญานาคสิบองค์อ่ะลุมกุมารทองกุมารทองไหวไหม
ไหว
ไม่ไหว กุมารทองก็มา
อืม
เราก็ต้องอุทิศบุญกรรมฐานให้กุมารทอง
อืม
เข้าใจไหมบุญกรรมฐานเกิดจากเราปฏิบัติมาหลายร้อยล้านชาติอุทิศให้เขาไป
ค่ะ
หลวงพ่อฤาษีบอกคุณบุญกรรมฐานยิ่งกว่าเรา เอาสังฆทานเป็นร้อยอันน่ะ
ค่ะ
ผียังไม่ชอบเลยผีชอบบุญกรรมฐาน
ค่ะ
พอบุญกรรมฐานปุ๊บกุมาร ตัวตัวแบบมีมีองค์มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเหมือนเป็นเพชร เหมือนแต่งเป็นลิเกแล้วนะเข้าใจไหมมีรัศมีกายมีอะไรดีแล้ว
ยาดมไหม ดีขึ้นยังยาดมไหม
แล้วเราก็ต้องอุทิศให้พญานาคเจ้ากรรมนายเวรน่ะใช่ไหมให้เขาไปเกิด เออ โล่งไหม
เดี๋ยวว่า
เออพญานาคไปหมดยัง
ว่า
ฮะเห็นพญานาคกี่องค์ ฮะเยอะไหม
ค่ะ
เยอะไหม
อ๋อให้หวยแล้ว
พญานาคทำอะไรอ่ะ
กัดหนูอ่ะ
อ้าว
อืมเขา
เห็นไหม
เขากัดหนู
เขากัดเขาทำอันตราย
อ่ะ
ทีนี้แทนที่เราจะไล่พญานาคเราไม่ไล่ อุทิศด้วยบุญกรรมฐาน
ค่ะ
เขาก็จะค่อยๆออกไป หนึ่งองค์สององค์สามองค์สี่องค์ห้าองค์เป็นสิบองค์เขาออกจากตัว เข้าใจไหมเป็นการอุทิศเจ้ากรรมนายเวรไป โล่งไหมอ่ะ
อืม
สบายไหม ไปหมดยังพญานาคไปหมดยัง
ยัง
เหลือกี่องค์ ฮะ เหลืออีกสามโอ้โหมึนไปแล้ว
สามห้าสามแล้ว
ไปหมดแล้วไม่ได้ไปกลัว อ่ะอมหน่อย อมไม่หมด เออ เขาเขาอาจจะอยู่สามก็ได้แต่ยังไม่เข้าร่างก็อาจขอน้ำมนต์เออเป็นไปได้ เนี่ยกลัวอยู่อ่ะผมน้ำมนต์ให้พญานาคแล้วนะสามองค์เนี่ย ผมท้องเนี่ยให้ผมท้องหน่อย เนี่ยเขาก็สื่อกันคุยกันสองคนกับกับกุมารเนี่ย ผมท้องผมหัวผมหลังกลัวไงแล้วกุมารกุมารเจอพญานาคลุมก็ไม่ไหว
สามลุมหนึ่งก็ไม่ไหวนะห้าลุมหนึ่งก็ไม่ไหว
เป็นสิบอ่ะ
เป็นสิบเลยอาจารย์
ไปหมดยัง ฮะ สบายใจไหม เขาทำอะไรพญานาคเขาทำอะไร
กัด
กัดตรงไหนบ้าง
กัดหมดเลย
อ่ะสิบองค์จะไหวไหม ไม่ไหวแล้ว